อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ที่ทางผู้พัฒนาหรือว่าทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับให้เป็น Creature ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยนะครับเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนั่นเองนะครับและก็ยังเป็น Creature ที่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เพื่อนๆผู้เล่นเนี่ยนะครับค่อนข้างให้ความสนใจอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปนะครับเพื่อนๆกดติดตามช่อง TikTok ของผมไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับสั้นๆมากมายเลยให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้รับชมกันนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเพื่อนๆรายละเอียดของเจ้า Creature ที่เป็น Creature ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำการรีวิว Creature ตัวใหม่นะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็น Creature ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ทางเกมเนี่ยนะครับเพิ่งได้ทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อเช้านี้แบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Elarickeir นั่นเองนะครับถ้าออกเสียงผิดหรือว่าอ่านชื่อผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมขอเรียกเจ้า Creature ตัวนี้ว่าเจ้า Elarickeir แล้วกันนะครับโดยเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ได้ถูกทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็น Creature ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับยังเป็น Creature นะครับที่อยู่ในธีม Royalty นะครับ Special ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าธีมของราชวงศ์นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกถึงหน้า King นะครับหรือว่าเจ้าเอมพิเทเรียมหรือว่าจะเป็นหน้า Queen ที่ชื่อว่าเจ้าเอริเดียนะครับก็จะอยู่ในธีมนั้นนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการได้รับเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเราสามารถได้รับเจ้า Elarickeir ได้นะครับโดยการสุ่มตู้ Royalty กาชานั่นเองนะครับก็คือเข้าไปที่ shop นะแล้วก็กด All Creature นะครับแล้วกดกาชาตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนไปทางตู้ท้ายนิดนึงนะก็จะเจอกับตู้ Royalty กาชานั่นเองนะครับโดยในตู้นี้เนี่ยนะครับจะรวบรวมนะครับ Creature ที่อยู่ในธีมราชวงศ์หรือว่าธีมแห่งอาณาจักรอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะมี Creature ทั้งหมด หก ตัวแล้วนะที่อยู่ในตู้ Royalty กาชาหรือว่าอยู่ในธีมของราชวงศ์นั่นเองนะครับโดยตัวแรกที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับก็คือเจ้า Empyrean แล้วก็เจ้า Eridia นั่นเองนะครับที่ที่ได้รับฉายาว่าเป็นพระราชาแล้วก็พระราชินีนั่นเองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเอสคาโลแล้วก็ลูริเมสนั่นเองนะครับที่เป็นลูกชายของพระราชาแล้วก็ราชินีนะครับก็คือเจ้าชายและเจ้าหญิงนั่นเองนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตเจ้าจิโกแจงเกิลนะครับหรือว่าตัวตลกนะครับแห่งอาณาจักรเข้ามานั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับในวันนี้ก็ได้ทำการอัปเดตเจ้า Elarickeir นะครับหรือว่าเจ้าทหารนะครับของพระราชาหรือว่าทหารผู้ปกครองเมืองแห่ง Royalty นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขในการ สุ่มตู้ Royalty กาชาเนี่ยนะครับเราต้องมีเจ้าตัว ticket นะครับจำนวน สิบ ใบนั่นเองนะครับโดยนะครับเราสามารถได้รับเจ้าตัว ticket นี้ได้นะครับจากการใช้เห็ดนะครับในการแลกตั๋วได้นั่นเองนะครับซึ่ง rate ในการแลกนะครับก็จะอยู่ที่ แปดร้อย เห็ดนะครับต่อ หนึ่ง ตั๋วนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าหากเพื่อนๆต้องการ สิบ ตั๋วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้ทั้งหมด แปดพัน เห็ดนั่นเองนะครับก็จะได้ทั้งหมด สิบ ตั๋วเพื่อใช้ในการสุ่มตู้กาชาปอง Royalty นั่นเองนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งในการได้รับตั๋วเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถรับตั๋วได้นะครับโดยการนำ creature ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับไปย่อยนั่นเองนะครับโดยกดเข้าไปที่ Inventory นะแล้วก็กดที่ Species ตรงนี้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะนำ Species ของ Creature ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยนะครับไปย่อยหรือว่าไป sell ได้นั่นเองนะครับซึ่ง rate ในการแลกเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สปีชีส์นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับก็หมายความว่าเราต้องย่อย creature ให้ครบ ยี่สิบห้า ตัวหรือว่า ยี่สิบห้า สปีชีส์เพื่อให้ได้รับ หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับซึ่งหากต้องการ สิบ ตัวก็ต้องย่อย creature ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตัวนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เรามีตั๋วครบทั้ง สิบ ใบแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำตั๋วเนี่ยสิบ ใบมาสุ่มตู้ Royalty กาชาได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับยากเอาเรื่องเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสออกแค่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในตู้มันมี creature ที่อัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับและแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าจะมี creature ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในตู้ Royalty นี้อีกเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ในการได้รับนะครับ creature แต่ละตัวในตู้นี้เนี่ยนะครับก็จะลดตามจำนวนที่มี creature อยู่ในตู้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดู status ของเจ้า Elarickeir กันบ้างนะครับสำหรับ status ของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเจ้า Elarickeir ก็จะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อย นะครับ damage ในการโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อย damage นะครับ stamina เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับจากร่าง baby ถึงร่าง elder หรือว่าร่างโตเต็มวัยเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ speed ในการเดินอยู่ที่ สามสิบห้า ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็จะบอกว่า Elarickeir เนี่ยนะครับเป็นอัศวินผู้กล้าหาญนะครับที่เป็นผู้รับใช้นะครับและคอยปกป้องราชวงศ์นะครับจากสิ่งชั่วร้ายหรือว่าศัตรูที่มารุกรานนั่นเองนะครับด้วยเกราะที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ดาบอันแหลมคมของพวกมันเนี่ยนะครับและยังมีความแข็งแกร่งของร่างกายของพวกมันอีกนะครับทำให้พวกมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะต่อกรนะครับหรือว่าต่อสู้นะครับกับศัตรูที่มารุกรานราชวงศ์หรือว่ารุกรานพระราชาหรือว่าพระราชินีของพวกมันได้โดยไม่เลือกหน้าเลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Elarickeir นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ที่คอยปกป้องนะครับราชวงศ์หรือว่าคอยปกป้องตระกูลของพระราชานะครับจากความชั่วร้ายหรือว่าจากศัตรูที่จะมารุกรานอาณาจักรนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานำเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Elarickeir นี้เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรบ้างและตัวของเจ้า Elarickeir นี้เนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งหรือว่าเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับอ่ะและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Elarickeir เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าทหารตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น creature นะครับประเภท carnivore นั่นเองนะครับหรือว่าประเภทกินเนื้อนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตระกูลนี้เนี่ยนะครับหรือว่า creature ประเภท Royalty เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น creature ประเภท carnivore กันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเจ้า Elarickeir นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวนะครับอยู่ในระดับกลางไปถึงค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับโดยเจ้า Elarickeir ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับเพื่อนๆที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างนะครับที่จะคล้ายคลึงนะครับกับสัตว์เลื้อยคลานมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยในการเดินของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่จะใช้สองขานะครับในการเดินนะแต่ว่าโดยการเดินของเจ้า Elarickeir นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่จะใช้สี่ขานะครับในการเดินนั่นเองนะครับแต่ว่าในการยืนนี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่ยืนในลักษณะสองขานั่นเองนะครับโดยจะใช้บริเวณสองขาหน้าเนี่ยนะครับในการโจมตีนะครับแล้วก็ในการพกพาอาวุธนะครับไปในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะและในร่างวัยเด็กของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะโล้นแล้วก็ดูเรียบง่ายมากๆเลยนะแต่ว่าจะมีเพียงแค่คล้ายๆกับริบบิ้นนะครับที่อยู่บริเวณส่วนหลังนะครับทั้งสองข้างนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับเราจะยังไม่เห็นดาบนะครับที่อยู่บริเวณสองขาหน้าของเจ้า Elarickeir นะครับเนื่องจากดาบสองข้างนี้เนี่ยนะครับจะงอกขึ้นมานะครับหรือว่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่ Elarickeir นี้เนี่ยนะครับเจริญเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับร่างวัยเด็กของเจ้า Elarickeir นั่นเองนะครับเป็น creature ที่ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับสัตว์เลื้อยคลานมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพื่อนๆรายละเอียดโมเดลนะครับของเจ้า Elarickeir ในร่างโตนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงรายละเอียดของเจ้า Elarickeir นะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโมเดลของเจ้า Elarickeir ตอนโตกันเลยดีกว่าครับ อ่ะและนี่ก็เป็นรายละเอียดโมเดลนะครับของเจ้า Elarickeir นะครับในร่างตอนโตนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่ามี accessory นะครับหรือว่าของประดับเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆในร่างโตเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยนั่นเองนะฮะสำหรับเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่เป็นธีมแนวทหารหรือว่านักรบอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโดยไอเดียในการสร้างเจ้า Elarickeir ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะได้รับไอเดียในการสร้างตัวของมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากทหารนะครับหรือว่านักรบในเทพนิยายนั่นเองนะครับก็จะเป็นนักรบที่สวมใส่เกราะหนาๆเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็ได้รับนะครับการขนานนามหรือว่าการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับให้เป็นนักรบนะครับที่คอยปกป้องราชวงศ์นั่นเองนะฮะโดยตัวละครของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับจะจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier สี่หรือว่าระดับสี่นั่นเองนะครับซึ่งนะครับทางด้าน status ของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเป็น creature ที่มีค่า เอช พี หรือว่า เลือดเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ damage ในการโจมตีเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเสียดายที่น้ำหนักตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้การสร้าง damage เพิ่มเติมของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมได้น้อยไปสักนิดหนึ่งนะแต่ก็ด้วยพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเป็น creature อีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ใน tier สี่ที่ค่อนข้างเก่งอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะฮะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็จะเรียกว่าเป็น creature ที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่า creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับประมาณนี้ก็ไม่น่าจะเคลื่อนที่ได้เร็วเท่าเจ้า Elarickeir แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างน้อยของเจ้า Elarickeir ด้วยนะครับทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้มันสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับบวกกับมีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับก็จะเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะล่าเหยื่อแล้วก็เล่นง่ายอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Elarickeir กันบ้างดีกว่านะว่าความสามารถของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเจ้า Elarickeir กันเลยดีกว่าครับสำหรับความสามารถของเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับความสามารถแบบ Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Elaric นี้เนี่ยนะครับความสามารถที่หนึ่งเลยนะครับก็คือความสามารถ Strength in Number นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเข้าร่วมปาร์ตี้หรือว่าเข้าร่วมแพ็คนะครับแล้วมี creature ที่เป็นสปีชีส์นะครับหรือว่าประเภทเดียวกันซ้ำอยู่กันในปาร์ตี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยครับสามารถที่จะสะสม stack นะครับแล้วก็สามารถที่จะแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นหากในปาร์ตี้ของเราเนี่ยนะครับมี creature ที่เล่นเป็น Elarickeir เนี่ยนะครับเหมือนกับเราเนี่ยนะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ Elarickeir ทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ของเราเนี่ยนะครับแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นตามจำนวนของ Elarickeir ที่อยู่ในปาร์ตี้นั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเราเนี่ยนะครับเล่น Elaric เนี่ยนะครับแบบเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นฝูงเนี่ยนะครับจะทำให้ตัวละครตัวละครนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเก่งขึ้นได้แบบมากๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ defensive bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูที่มาโจมตีใส่เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลเองนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ bleed attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วสามารถที่จะสร้างบาดแผลฉกรรจ์นะครับให้กับศัตรูได้นั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะบาดแผลแล้วก็เลือดไหลเสีย damage เสียค่า เอช พี เพิ่มเติมนั่นเองนะครับความสามารถที่สี่นะครับคือความสามารถ block bleed นั่นเองนะครับด้วยเกราะที่แข็งแกร่งของเจ้า Elaric นี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Elaric เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานต่อสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ block poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานต่อสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะส่วนความสามารถแบบ active ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับความสามารถที่หนึ่งเนี่ยคือความสามารถ fortify นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำการกดใช้นะครับเจ้า Elaric นี้เนี่ยนะครับจะทำการล้างสถานะนะครับที่ไม่ดีกับตัวเองนะออกจากตัวเองทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะ bleed สถานะ poison หรือว่าสถานะกระดูกหักต่างๆเนี่ยนะครับเจ้า Elaric เนี่ยจะทำการ ล้างออกจากตัวเองทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ Ambush นั่นเองนะครับความสามารถนี้เป็นความสามารถในการวิ่งจู่โจมนะครับเข้าใส่ศัตรูแบบรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับข้อดีก็คือจะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับสามารถที่จะวิ่งเข้าใส่ศัตรูเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็จะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับเสียค่า stamina เนี่ยนะครับแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ Tail Whip นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับสามารถที่จะโจมตีจากด้านหลังได้นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Elarickeir นั่นเองนะครับเป็น creature ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับให้อยู่ในธีมทหารหรือว่านักรบนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจนะครับหรือว่าอยากจะได้เจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับก็สามารถไปสุ่มเจ้า Elarickeir นะครับจากตู้ Royalty กาชาได้เลยนั่นเองนะครับเป็น creature อีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างเก่งอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับและก็ต้องขอขายของนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเจ้า Elarickeir นะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหรือว่านั่งหาเจ้าตัวที่กินเนี่ยนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อหน้าเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับจากเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราก็มีเจ้า Elarickeir เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเลยนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากเจ้า Elarickeir นี้เนี่ยนะครับเรายังมี creature มากกว่าอีกหนึ่งร้อยสายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ซื้อของต่างๆได้เลยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถทักแชทเข้าไปในเพจได้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Elarickeir ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ